สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกคนทุกท่าน หลังจากที่มาจากตลาดพี่น้องจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
ไอ้จะใส่ลูกกินหน่อยจะไปใส่กิโลได้ใส่อยู่เดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ
สีหยังคะหนู
พี่น้องรอรุ่น อันนี้เป็นสีกัดค่ะ จะเป็นสีนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
ลูกกินหน่อยสิใส่อยู่เดี๋ยวนี้
นี่ค่ะ
Thank you
แต่ว่าสีหน้าซองมันจะเป็นสีนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs> เอา มันจะเป็นสีใดกันแท้สรุป
แต่ว่ารอรุ่นมันจะเป็นสีอย่างพี่น้อง
อืม
เอา
<coughs>
อืม
อืม
อันนี้กำลังจะผสมครับพี่น้องค่ะ
มีแต่แอลกอฮอล์เต็มอยู่
ที่เขาเนี่ยอันนี้
เออ มีแต่สารเคมีเต็มอยู่ อืม
ที่กัดบ่น่ะ
สีกัด
มาอยู่เยอะ
หลานสาวสิลงให้มันคือเป็นจั่งซั้นน้องเอื้อย
จากหนูกับบ่เคยจะ
แม่น อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
สีขาวอย่างนี้นะคะ
อืม
เจอสีขาวเป็นสีอย่างเรารุ่นน้ำกันเลยนี่
น้องจ๋า มา สิให้ผู้บ่าวอันย้อมให้อีกนี่ พี่น้องญ้อนความอยากสวยเฮ็ดได้แหละ อืม อย่าให้มันย่อยลงไปใส่เสื้อให้ได้
โดยลงอันเบิดทั่วหัวเลยบ่
แม่น เอาเทิงๆหัว เออ เอาไปโลดแนวใดก็ได้
โดย
อืม คราวนี้แหละฉันจะสวยให้ดูทุกคน อยากหัวขวัญเจ้าของอยู่เด้ ขออนุญาตผมงามสักมื้อหนึ่งเด้อพี่น้อง ย้อมแล้วแล้วก็ไปตัดสินใจ <laughs> บ่พอมื้อ <laughs> เอาสีใหม่มาอีกเลย โอ้ย
ให้กุ้มสงกรานต์เด้อ
<coughs>
ยอมแล้วแหละให้กุ้มสงกรานต์
ลงหัวน่ะสองสีล่ะ เอ้ยสามสี สีกัด แล้วก็สี
สีเขียว
เดี๋ยว
เขียว
เดี๋ยวเพิ่นเปลี่ยนสีใหม่
แล้วก็สีทอง มันก็บ่ออกซ้ำ รับรองว่าสีนี้นะ
สีขาวพี่น้อง
ตื่นตาตื่นใจแน่นอน
เอาไปมาสิบฮอดสามนาทีจะได้ไปล่างแล้วได้มุดมัด <laughs>
ฮอดจักนาทีแล้ว ตั้งเวลาไว้
แล้วก็เลยสิบนาทีหนึ่งจี
จักนาทีต้องให้ไปล้าง
จักเด้
ซาว
แล้วก็ได้สิบนาที
มันเกิน มันเกินแล้วสิบนั่น
อดใจรออดใจรอ
ทั้งท่าทั้งทั้งสาบนะ
อดใจรอเพื่อความสวยงาม
อืม
ประมาณเจ็ดโมงห้าโมงใช่ก่อนสิอันนั้นไปล่างเก้านาที
<coughs> ไปล้างมาให้กูเบิ่งทอด
<laughs> ใส่สีตีเนื้อใส่สีใส่สีนั่นอีกถ้ามันเป็นม่วงดอกเหล้างามเลยสีดอกเหล้าเป็นสีอย่างนี้ อันสีอันนี้นะยามกลางเว็นเราบ่เป็นตาเบิ่งซ้ำคันยามกลางคืนมันออกสีชมพูอยู่ใดสีชมพูงามอยู่ใดของร้านนะของอ่าวเพิ่นออกมาแฮงเนาะ
หือ
เอาสีแดงๆเราจะใส่
อืม จางหมดแล้วนะ อืม กลิ่นแรงแรง ท่านผู้ชม
บัดแล้วละสามมื้อก็ยังบ่เบิดกินน่ะ
อืม
โพด
บ่ หลังจากที่มื้อสองมื้อไปผัดหอมแล้วบัดนี้
หอมได้
<laughs> พี่น้อง มื้อนี้ เอาสิ ระหว่างลูกกับแม่ใครจะเหนือกว่ากัน
อีแม่ซ้อนกะ <laughs>
นี่แม่สอนก็
อีแม่ซ้อนก็
<laughs> อืม
ว่าแล้วแม่สิมาย้อมอยู่เรือนแล้วแม่
<coughs>
เพิ่นก็พอเพิ่นอยู่เด้อ
ย้อมแล้วแม่ก็สินอนว่าแม่อยากนอนแล้วแม่ย้อมแล้วก็สินอน
เพิ่นบ่อยากประชันกันเดะ แล้วเพิ่นสิออกมาแบบใด อู้ คือแสบแท้ท่านผู้ชม เพราะว่ามันแรงนะเนาะ
มันกัดมันกัด
อืม แบบว่าสีกัด
สีกัดเด้อ
ตกลงมึงกัดผมกูหรือกัดหนังหัวเนาะ <laughs>
<laughs>
อิ๊ว
พี่น้องเอ้ยรุ่นน้ำกันพี่น้อง
เออ
ใส่ไป
ลุ้นนำกันพี่น้อง มื้อนั้นนะ <coughs> เจ๊ดำซาลอนพี่น้องเอ๋ย เจอกับเจ เจ๊ดำซาลอนเข้าไปเลยเราบ่ผ่าน
มื้อนี้อั่นให้คุณน้องมาเฮ็ดให้
อืม ลองมึงดู อืม หลังจากที่น้องย้อมผมแล้วเราก็สิไปกินน้ำแซ่บกันพี่น้อง บ่ได้นอนดอกมื้อนี้เบิ่งคักแล้ว
คืนละ
สิไปงานเรือนบุญต่อ อืม มื้อนั้นนั่นหลายคนก็มาคอมเมนต์นะว่าให้ลงสีกัดก่อน ที่จริงเราลงไปแล้วเดะพี่น้อง ลงไปแล้วแหละ มันก็แดงอยู่ก็ มันบ่ มันบ่แดงพอปานใดนะ เราก็เลยมาลงสีเขียว สี สีเขียวแก่ สีเขียวเทาหั้นนะ สาหร่ายน้ำจืดนั่น <laughs> ก็เลย ก็ฮอดบ่ออก อันนั้นก็ได้ออกน้อยเดียวหนึ่ง อยู่ใกล้น่ะแนมเห็นอยู่ จนเข้า จนเข้าคุ้งจั่งซี้ จั่งแนมเห็น แนมอยู่ไกลน่ะยังดำจึ่งขุ่มคือเก่า โอ้ย สิแม่นผิดหวังเด้ บ่ได้ดั่งใจ
อืมถือเสือลงเบิด
อืม สีเหลืองกับสีฟ้า เอามึงดู อย่าถามเบิ่งผมหลานสาวพี่น้องมันสิออกมาจั่งใด โอ้ อันนี้สีฟ้านะ ไปล้างออกก็ออกเบิด เราบ่ติด
พอประจับซ้ำ
โอ้ย
คือแม่แน่
ก็เบิ่งเฮ้ย
ลองไปเสร็จให้ผมแห้งดูเสร็จให้ผมมัน
อ่า
โอ้ยได้สีอันนี้พี่น้องของฝาก
แห้งจังมาเบิ่ง
สภาพพี่น้อง พอได้พอได้แต่ส่ำนั้น บ่สวยบ่หยังนำเขาดอกบ่ได้ผัวดอกโอ้ย อืม
โอ้ยสีเอ้ยกูเป็นตาแต่สี
เหลืออกเหลือใจเด้
เลิกและใจเด้สีแดงยังออกมาเบิดเลย
เสียดายสีอยู่เดะ
เสียดายเงินเด้ซื้อตั้งหลายกล่องแหละ บ่สมดั่งใจ ทางใดของแท้นะแนะนำมาแหน่พี่น้องอยู่ฝั่งไทยค่ะมาเลือกได้เลยว่าซั่นโอ้ย ถ้ามันไปได้น่ะสิไปหอบเขาอยู่พี่น้องเอ๋ย โอ้ พี่น้องเอ๋ยอยากนอนเด้บาดนี้นั่งไปนั่งมา อืม
ย้อมไปย้อมมาเป็นสีดำพี่น้องเลย
ละงืดหลาย ไปไปเอาไปเปลี่ยนไป
ย้อม ย้อมไปย้อมมาเป็นสีดำ
เอาไปเปลี่ยน
เอาไปเปลี่ยนนะ
เบอร์สี่สิบเอ็ดนะ
เอาไปเปลี่ยนเป็นสีหยัง
สีหยังก็ได้ก็เปลี่ยนมาเลยโลด แล้วก็ซื้อสีกัดมานำ มาลงสีกัดก่อน โอ้ จะมันสาด พี่น้อง บ่แม่นหัวเรามีเหาหรือบ่คือรู้สึกคัน หือ อืม ช่างเราก็เป็นน้องเปิ้ลนั่นเองพี่น้องจ๋า ผ่านหน้าผ่านตาผ่านกล้องอยู่หลายเทื่ออยู่ดอก น้องก็สิคุ้นเคยอยู่ พี่น้องก็สิคุ้นเคยกันเนาะพี่น้อง
เบิ่ง
อืม
เราอั่น ลองไปล้างเบิ่งแล้วมันสิออกเป็นมาเป็นสีใดบัด ใส่สีกัดแล้วไปล้างออกมา
อืมนั่นแหละ
<chuckles>
ใส่เบิดหั้นแหละที่อยู่ในโอนั่น
<chuckles>
<laughs> ใส่ใส่มันลงโอบโอบลงโลด เอาในหูในหู
หึ
ในหูข้างแล้วนี่ อืม เราเคยย้อมมาแล้วตามที่เราบอกหั้นแหละย้อมมาตั้งแต่สิบปีที่แล้ว โอ๊ยกว่าอีกจนสิเข้าซาวปีแล้ว มันสิเข้าซาวปีแล้วล่ะ ย้อมสีทองพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นออกโรงเรียนแล้ว ย้อม ย้อมเล่นสงกรานต์ หัวแดงหัวดอน เขาฮิตกันตอนนั้น เจอสีกัดเข้าไปนะพี่น้องเอ้ย กัดฮอดขี้หัวจนบ่ได้ย่างแบบ แหลกลานแบบ
หึ คืออยากออกสีเขียวว่ะ
ฮะ
มีสีเขียวนำบ่ เคยย้อมสีเขียวบ่นี่
เออ
ว่าอยู่คือเห็นสีเขียว
เออมันล้างสีเขียวออกนำบ่จัก
หากเห็นสีเขียวได้ในหนังหัวน่ะ
อืม เคยลงสีเขียวเด้
โอ้
มันลงไปในหนังหัวเนี่ยสี่สีเลยเดี๋ยวนี้นั่น สี่เทื่อแล้ว โพดเหลือเนาะพี่น้อง ขอให้รอบนี้ให้ได้ดั่งใจพอ ใส่หลายๆโลดเด้อทางทางเทิงหัว พอสิได้อั่น อันปัดบาดได้ให้ผู้บ่าวแนมนำหลังโลดนะ
อืม
พี่น้องเอ๋ย ว่าแล้วก็อยากหัวเดะเมื่อคืนนี้ อั่น ไปส่งผู้บ่าว โอ๊ย พู้นน่ะ ผู้หมาจนตื่นจักสิว่าแนวใดซะ ความตื่นเต้นนะ อืม ไปส่งอั่นผู้บ่าว เพราะว่าหากะจอดรถ แล้วเราน่ะบ่ทันอั่นกดอั่นปลดล็อก ผู้บ่าวนั่งทางหน้านำ ผู้บ่าวปบออกมาโดดออกไปเบาะหลังลงทางทางหลังเลย เป็นตาหัวอีหลี ป๊าดโตคือสิคักแท้น้องเปิ้น
ว่าอยู่อ้าวคือเป็นผุ่นเนาะ
เนาะ หือ
แห้งแล้วแล้วเป็นผุ่นเลย
เออ
อ่ะแห้งไวอีหลี
อืม
ทางนี้น่ะอ่ะเป็นฝุ่นเลย
ผู้ชายย้านพี่น้องเอ้ย โพดโพปานว่าเราสิกลืนกินทั้งดิบโลด อีหลีอะลอ บางคนมันก็ย้านเกินเดะ อืม ถ้ารอเบิ่งพี่น้อง ถ้ารอเบิ่ง พี่น้อง หลังจากที่ไปอั่นล้างเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย มาเบิ่งนำกันแล้วก็ช่วยคอมเมนต์แหน่ ว่าเราควรไปเอาสีใหม่มาใส่อีกบ่หรือจั่งใด หือ
พี่น้อง
มันเมื่อยสิยอมแล้วเด้อนี่ลงสี่เทื่อเลย รอบที่สี่เลยเทื่อนี้นะ พี่น้องเอ๋ย ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งแล้วคอมเมนต์บอกแหน่เด้อว่าข้อยควรใส่สีเพิ่มอีกบ่หรือว่า
อ๋อ
สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้
ฮ้อนเด้บัดนี้ฮ้อนเด้
ป๊า
อ้าวกูเป็นสีแดงอย่างสั้นอ่ะนะ
ฮะ เลิศเลอเปอเซอ
อ้าวกูเป็นสีแดงอย่างสั้นอ่ะนะ
ผมเราบางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปมันแห้งมันก็โอเคดอกคิดว่า
เลิศเลยสีแบบว่า
ทางข้างหั้นนะทางข้างมันเป็นสีทอง
อืมมันเป็นสีทองเออแบบว่าเป็นสั้นเลยไหม
เป็นสันเลย
พี่น้อง
อืมสมมติ
ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อจ้า ว่าสิไปต่อหรือว่าพอส่ำนี้ก่อน หือ ช่วยบอกฉันที
ช่วยบอกทีได้ไหม
จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ พี่น้องจ๋า อืม อะ หยับไปทางหลังแหน่หลานสาวนะ
เป็นอะไรบับเบิ้ลเหรอ
เออ
เป็นอะไรในบับเบิ้ลเหรอ
เลิศมากเลย
อ๋อเสียงมาเลย
โอเคบ่พี่น้อง
อยู่เฮือดีเลย
คุณอาที่ห้องอาเทนก็ขึ้นบอก